ชมรมผู้สูงอายุชุมชนอิสลามจัดกิจกรรมประจำเดือน พร้อมเดินหน้าส่งเสริมสุขภาพค่ะ ที่อาคารการเคหะชุมชนอิสลาม เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายชิดขันแก้ว ประธานชุมชนอิสลาม และนายประเสริฐมากศรี หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนอิสลาม นำกลุ่มสมาชิกผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมประจำเดือน พร้อมทั้งส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัย ซึ่งการจัดกิจกรรมของทางชมรมผู้สูงอายุนั้น จัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ดูแลภาวะจิตใจให้สดชื่นอยู่เสมอ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ซึ่งในวันนี้ได้มีเจ้าหน้าที่จากศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองแม่สอด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อสม.มาทำการตรวจวัดความดันโลหิต วัดรอบเอวชั่งน้ำหนัก ประธานในที่ประชุมได้นำข่าวสารประชาสัมพันธ์ มาบอกกล่าวบรรยาย ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองของผู้สูงอายุ และการร่วมกันทำกิจกรรมนันทนาการ ที่สร้างความสนุกสนานให้กับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี หลังจากการประชุมเสร็จสิ้น ทางสมาชิกในชมรมได้ร่วมกันรับประทานอาหาร